ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับส้มตาลน้อยๆเนาะห่างหายไปโดนซะเหลือเกิน อยากขายของคันว่าสิว่าจะตั้งกล้องคันตอนแลงกับขนาดนั่งก็ยังบ่ได้นั่งค่ะทุกคน มันได้ปั่นเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยว่าสิมีความคิดว่า ซื้อสองเครื่องมาปั่นบ่ฮือแต่ว่าเราก็ตอนนี้เราก็ เอาเทื่อละอันซะก่อนพอมีพอกินไปก่อนแต่ในใจในอนาคตก็สิเอาเครื่องสองเครื่องสามเครื่องเนาะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนมันก็เอาน้ำบ่คือกัน มื้อนี้มาในบรรยากาศฝนตก ตกเบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตก มื้อเช้าก็ตก ตกซะเอาลูกค้าละเหี่ยไปเบิดเลยก็สิสิเงียบๆเนาะ บรรยากาศเดี๋ยวจะเอามาตั้งร้านเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือค่ะเหลือแต่น้ำปั่นเนาะ นี่ค่ะ ฝนตก อันนี้น้ำม่วง ตั้งร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ขนมทะละยายอยู่ นี่ค่ะเราไปเบิ่งฟองน้ำกัน นี่เห็นบ่จังว่าน้ำมันไหลอันมันบ่มีคลองแล้วนี่ ปกติมันมีอยู่คลองมันตันก็เลยบ่ได้เห็นมันก็เลยเฮ็ดให้ไหลเข้าตลาด ปกติข้างตลาดก็มีคลองอยู่ค่ะ มันท่วมเด้สิว่าจั่งใดเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศฝนตกพรำๆเมื่อวานก็ตกคือกันก็ได้ขายคือเก่าได้น้ำปั่น ลูกค้าบ่ได้เลือกว่าฝนตกบ่ฝนตก ลูกค้าเลือกเขาว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเท่านั้นแหละจ้ะมื้อนี้นะก็จะกวดซะก่อน กวดได้แล้วก็สิแพ็กอันปีโป้ใส่แก้วเนาะ นี่ขนมอันนี้เราได้ขายแล้วเราก็จะดึงจากข้างใน ออกมาข้างนอกข้างในออกมาข้างนอกจังซี้นะ วิธีการเรียงของถ้ามันเบิดเราก็จั่งแพ็กใหม่จังซี้ค่ะพากันนั่งแพ็กกับกัปตันอ้อกัปตัน อันใดได้ขายเราก็หยับมันมา อืม ให้มันเต็มตลอดนะคะ ก็เงียบเนาะฝนตกไล่ลูกค้ากันเว้ย ใครสนใจครีมก็สั่งมาได้ มีเบิดซุอันซุแนว สี่สิบดีกรีหาซื้อเองเด้อค่ะบ่ส่ง <laughs> อยากหัวเด้ เดี๋ยวน้าน้อยทำความสะอาดร้านก่อน เราก็สิอยู่งอๆแงๆจั่งซี้ล่ะขายของวนไปจ้า บ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะได้อิหยังเฮ็ดเวียกเทิงขายลูกชิ้นพร้อมค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศเด้ แบบว่าเทิงปั่นน้ำเทิงพลิกลูกชิ้น อัน น้าน้อยสิเตรียมแบบว่าเราเสียบไว้ตอนเช้าแล้วแม่นบ่บัดทีนี้ยามเราสิขายจั่งซี้เราก็สิห่ายห่ายน้ำจิ้มใส่ถุงห่ายไว้ห่ายไว้ห่ายไว้เพื่อหยัง เวลาเราย่างค้างไว้ร้อนร้อนจั่งซี้ยามเราปั่นน้ำเราบ่มีเวลาเสียบจั่งซี้เราก็ใส่แม่วานแหน่เด้ออีหล่าวานแหน่เด้อเอื้อยวานแหน่เด้อใส่ถุงเองเด้อค่ะน้ำจิ้มห่ายให้เรียบร้อยแล้วแค่ยื่นเงินให้ซื่อลูกค้าขาประจำรู้จัก น้ำปั่นก็อยากได้ของชำก็อยากได้ ขายลูกชิ้นก็อยากได้ บ่รู้ว่าโปรแกรมต่อไปอยากขายหยังแต่ว่า ขนมปังนั่นน่ะเนาะมันก็ต้องคู่กับอันน้ำปั่นแต่ว่าเราเบิ่งเศรษฐกิจแล้ว มีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นขายชิ้นละ ชิ้นละยี่สิบบาทร้านเชิญมาน่ะแหมแต่ว่าน้าน้อยว่าอยากลงทุนตัวนี้อยู่แต่ว่าเราเบิ่งเศรษฐกิจแล้วเด็กน้อยบางคนมันเอื้อมบ่ถึง แต่ว่าแต่น้ำปั่นซาวบาทก็ยังมีเงินซื้อเนาะขนมน่ะมันซาวบาทเด้อค่ะขนมเค้กแหม เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนว่า เราลงทุนเท่าใดแหมเพราะว่าร้านเราก็มีหน้าร้านเราก็มีคันเรามีหม้องขายเค้กจั่งซี้ ลูกค้าก็สิหลั่งมาหาเราเบิดบ้านก็สิหลั่งมาหาน้าน้อยเบิด ความฝันดอกหวา แต่เราก็ค่อยค่อยขายไปค่ะแต่ว่า คุมื้อนี้ยอดขายก็เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเทิงขายของออนไลน์แหน่เออของออนไลน์น่ะมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอเด้อค่ะเขากำลังฮิตกันเลย เขาเอิ้นว่ามาร์กเต้าหู้แบบว่าขัดถูถูขัดแบบว่ามาร์กไว้แหมมันก็สีขาวเลยแต่บ่รู้ว่ามันแม่นบ่อิหยังคือสิคักขนาดแท้มันเป็นแบรนด์ของเอเอมิดแหม สองผัวเมียอายุยังน้อยเดะแต่สามารถซื้อบ้านซื้อรถสร้างนั่นสร้างนี่ได้ เออบ่จำเป็นต้อง เรียนจบสูงหยังแต่ว่าขอแต่ว่าประสบความสำเร็จหาเงินเก่งพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้ว เดี๋ยวเราไปเฮ็ดงานกันดีกว่าคันเว้ามันจะยาวเสียเวลาเวลาในการหาเงินทำมาหาเงินเนาะเราก็ต้องกวาดร้านซะก่อนแล้วก็สิไปเสียบลูกชิ้น เสียบลูกชิ้นได้แล้วก็แพ็คแพ็คนม เพราะว่าอยู่อยู่นี่น่ะส่วนมากสิได้ลูกค้า เด็กน้อยวัยรุ่นนี่บ่ค่อยมีดอกสงสัยหล่างามคือเขาเลยบ่สนใจ <laughs> มีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยมักจะมักซื้อปีโป้ นมเปรี้ยวปีโป้ปั่นเนาะฮิตซะเหลือเกิน เรียงยามใดก็เบิดยามนั้นโอริโอปั่นไมโลปั่นโอวัลตินปั่น เอสเปรสโซ่ปั่นก็มีค่ะแต่ว่า กาแฟบ่ค่อยได้ขายบอกตรงๆเลย เขาเจ้าซื้อแต่พวก นมสดนมปั่นอิหยังนี่นะ เดี๋ยวไปกวาดก่อน เสียเวลาการทำมาหากินค่ะ อันนี้เราก็กวดทุกวันนะคะ กวดไหมแม่ หืม ปลาหมึกแห้ง นั่นค่ะหาเบิ่งยี่สงปักเสียน หรือว่าปลาหมึกสด อยู่ล็อกแรกไหม ให้ถุงก่อนค่ะ
บ่ค่ะ
สิบห้าบาท
ถูกเลย
ฝนแห้งโตแห้งรอดี
จ้า
สิบห้า สามสิบห้า
เจ้าบ่าวครับ
อันไหนอันนี้อันละห้าบาท จ้ะ อันนี้ สี่สิบ หกสิบ อันนี้ร้อยสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบเป็นร้อยสี่สิบบาท สี่สิบ แปดร้อย ร้อยสี่สิบทอนแปดร้อยหกสิบหนึ่งสองสาม ขายของไปนำ กวาดตลาดไปนำ คันตั้งใจกวาดมันแล้วแต่โดนล่ะค่ะ ลูกค้าก็มาเรื่อยเรื่อยเนาะ เราก็จะแพ็คของนะคะ กิจวัตรประจำวันเราค่ะ เราต้องเฮ็ดคุมื้อ ข้าวยังไม่กินเลย จะกินปิ้งปลาไข่ไข่ คือสิสันเอาแท้เนาะ บ่ได้หา <laughs> เห็นเขาเจ้ามาขาย เราก็จะทำการปิดฝานี่เลยค่ะ น้าน้อยขาย ถ้าเป็นร้านอื่นซาวห้าสามสิบ แต่น้าน้อยกินน้อยน้อยแต่กินนานนาน เราเน้นปริมาณเยอะ ก็สิเหลือโอรีโอกับไมโลเนาะ เราก็สิตั้งร้าน ยังทันละมีโปรแกรมขายผลไม้ อั่น น้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพเนาะ หนูก็สิพูดโพขายสวนซุอย่าง <laughs> แต่ก็สิทธิลูกค้าเนาะค่ะ ว่าอยากซื้ออิหยังอันใด แต่เราก็หาแนวมาล่อตาล่อใจลูกค้า ไหนดูหน่อยสิ เอสเปรสโซ่ไง